หนูหนูขอถ่ายทอดคำที่พี่อ้อมพูดกับหนูเลยแล้วกันนะเขาบอกว่าพี่แอนเนี่ยเป็นคนกวนค่ะ
ว่า คือแอนมาจากเป็นเด็กชานเมืองแล้วบางทีเราจัดการใครไม่ได้แล้วไม่มีอาวุธอะ
ค่ะ
<laughs> แดกเข้าไปแดกเข้าไปอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวมึงไปวิ่งก่อนทรมานกว่านี้อีกแอนว่าเชื่อโอปอเขาก็มีมุมของเขาใช่ป่ะเขาก็จะเป็นมุมแบบ
อ่า อันไหนอ้อมไหนนะ อันนี้เดินมา สวัสดีค่ะไตเติ้ล กิตติภัคนะคะ กลับมาแล้วนะคะกับรายการใหม่ ออกรายการใหม่เก่งนะคะ แต่ละรายการเนี่ยอายุก็เท่ากับยุงลายนะคะสามวันเท่านั้นนะคะหัวเราะอะไรหยอง <laughs> รายการใหม่ของเรานะคะเติ้ลรู้โลกรู้ค่ะ เติ้ลรู้โลกรู้ รายการนี้นะคะจะเป็นรายการที่จะพาทุกคนเนี่ยไปรู้นะคะเบื้องหลังเบื้องลึกนะคะของแขกรับเชิญชนิดที่ว่าเราจะแฉนะคะเราจะขุดเราจะเผือกเฉพาะเรื่องราวที่น่ารักน่ารักนะคะฟีลกู๊ดนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องราวตะมุตะมิโกะกังใดๆของแขกรับเชิญทุกท่านที่คุณรักนะคะและตอนนี้นะคะดิฉันนะคะอยู่ที่สวนเบญจกิตินะคะก็คือว่าเป็นการตื่นเช้าที่เช้าที่สุดถ้านับแต่ว่าเรียนรอดอประมาณม ห้านะคะซึ่งแขกรับเชิญคนแรกของเราในวันนี้นะคะถ้าว่าคุณชัชชาติเนี่ยเป็นผู้ที่แกร่งที่สุดในปฐพีฝั่งฝ่ายชายแล้วนะคะดิฉันให้แขกรับเชิญของเราคนนี้นะคะเป็นผู้ที่แกร่งที่สุดในปฐพีฝั่งฝ่ายหญิงนะคะเขาคนนั้นได้แก่ พี่อ้าม
ขอโทษค่ะน้องนี่มันเลนจักรยานน้องเดินมาได้ยังไงอะคะ
นี่ค่ะความแข็งแกร่งของเธอนะคะขนาดว่าวิ่งฝ่าเลนจักรยานเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคุณคุณเป็นคนเอ่อมาจากข้างนอกหรือเปล่าคือไม่เคยเข้าเมืองไม่เคยวิ่งก็เลยไม่รู้ว่าตรงไหนเขาจัดอะไรไว้
เอาว่าหนูตื่นมาได้วันนี้ก็คือดีมากแล้วค่ะพี่แอน
แต่สภาพคุณดูยังแบบ
ไม่ตื่นเลยค่ะพี่แอน
ดูยังไม่พร้อมนะสงสารนะมันดูทรมานใช่ไหม
แต่พี่แอนก็เลือกที่จะให้หนูมาเจอเวลานี้นะคะ
ใช่เอ้าต่อการวิ่งมันต้องเวลานี้ไงนี่ถือว่าสายมากแล้วนะเจ็ดโมงครึ่งอะ
อ่ะสวัสดีเป็นเรื่องเป็นราวก่อนนะคะสวัสดีแขกรับเชิญของเรานะคะพี่แอน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ทองประสมนะคะปรบมือกึกก้องนะคะเราจะมาทำกิจกรรมก็คือเราจะมาวิ่งกับพี่แอนนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นคนที่โลกรู้อยู่แล้วว่าพี่แอนก็จะคือเป็นนักวิ่ง
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ โอเค ไม่ใช่นักวิ่งพี่เป็นคนแค่ว่าชอบชอบวิ่งบ้างอะไรอย่างงี้ดีกว่า
หนูว่าเป็นนักวิ่ง เป็นเจ้าหญิงแห่งวงการวิ่งวงการออกกำลังกายทุกอย่างจริงๆใช่ไหม
อ่ะถ้าพูดออกกำลังกายใช่แต่ถ้าวิ่งอย่างเดียวอาจจะแบบไม่แน่ใจเดี๋ยวคนอื่นเขาจะบอกเออเหรอไม่ใช่นะอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าใช่แต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่จะไปวิ่งกันหนูขอนิดนึงก่อน
เหรอเหรอ ค่ะ
ขอวอร์มร่างก่อนนี่คืออายอมรับจริงๆพี่แอนเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าตั้งแต่เรียนรอดออ่ะก็ไม่เคยตื่นมา
เออ เออ
<laughs> อะไรขนาดนี้เช้าขนาดนี้จะให้พี่แอนอ่ะโชว์ให้เราดูเลยว่าการมาที่สวนของพี่แอนเนี่ยต้องทำอะไรบ้างก่อนที่จะวิ่งหรืออะไรใดๆ
จริงป่ะ เอาจริงจังหรือว่าเอาแค่เล่นๆให้เลือกไงเดี๋ยวจะหาว่าพี่ทรมานเอาไง
จริงจังอ่ะ
เอาเป็นว่าพี่เอาคร่าวๆแล้วกัน
คือ คือพี่อ้อมสุนิสาก็เตือนแล้วว่าเติ้ลมึงอย่าไปวิ่งกับเขาบอกว่ามึงต้องตายแน่
ตอนอ้อมวิ่งเดี๋ยวจะบอกจะบอกอ้อมวิ่งอย่างเงี้ยอ้อมวิ่งแบบเหมือนคนแก่อะคือนางแบบไม่พร้อมเลยแอนรู้สึกว่าเออคุณป้าที่แกลำกระบี่กระบองตรงนั้นเนี่ยยังดูแบบโอ้โหยังดูพลิ้วกว่าอ้อมดูงักมากอ่ะ
เอาอ่ะ อยาก
แต่ไม่เป็นไรเราห้ามบูลลี่เพื่อนนะเวลามาวิ่ง
ใช่เราต้องแบบว่าให้กำลังใจเขาหรือใดๆ
ห้ามเด็ดขาด ต้องให้กำลังใจ ค่ะ
เอาเรามาเริ่มวอร์มกันดีกว่า
ณเดชน์เคยแซวแอนตอนแอนยืนทำอย่างนี้อยู่ นางมานัดกันมามาวิ่งแล้วแอนก็ยืนทำอย่างเงี้ยณเดชน์บอกว่าพี่แอนครับท่าวอร์มพี่เป็นคนแก่แก่แก่มากเลยอะไรเงี้ยอ้าวณเดชน์แล้วท่าวัยรุ่นมันคืออะไรวะอะไรเงี้ยนางก็โชว์ว่าเออนางเหนือกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆท่าแรกเป็นท่านี้โทษนะคือหมุนแขนธรรมดาเลย
อ่าฮะค่ะ เออเออ อ่า อ่าโอเค
หมุนนี่เหมือนคนแก่เลยนี่แหละ
อ่าเนี้ยหนูว่าแก่จริง
เออใช่
เมื่อกี้พี่แอนพูดถึงณเดชน์ใช่ไหมที่เป็นกวนที่พี่แอนแบบว่าทักชวนมาวิ่ง
หน้ายี่สิบ ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ยังมีอีกหลายคนมากที่หนูเห็นส่วนใหญ่จะเป็นแบบเด็กๆทั้งนั้นเลย
คือผู้ใหญ่ไม่ว่าวิ่งอ่ะพูดตรงนะแอนก็ชวนเพื่อนแอนนะมันก็มีใครมาแล้วก็แบบทุกคนก็อ้างนั่นอ้างนี่เต็มไปหมดอะไรเงี้ยแล้วเด็กอ่ะพอบอกวิ่งไปอย่างเงี้ยมันแค่นั้นเลยไงบางคนอย่างณเดชน์เขาก็จะเป็นเป็น
อ่า
feel แบบวิ่งแบบมาเพื่อทำเวลาพี่แอนครับผมขอ pace นั้น pace นี้ครับวิ่งห้าวิ่งหกเวลาต้องไม่เกินหนึ่งชั่วโมงพี่ต้องได้สิบโลเราก็ต้องบ้าบอตามเขาไป
มันก็แล้วแต่วายของเขาอืม
มันแล้วแต่ไว้ของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็มีน้องพลนี่ก็
อ่ะน้องพล
น้องพลแฟนคุณ
น้องพลหนูชอบมาก
อย่าคันสิลูก ก็เป็นแนวแบบเจอแอนกับเจมวิ่งอยู่นางก็นางเห็นเราวิ่งกันอยู่สองคนนางก็เดินวิ่งตามมาเงี้ย
อ๋อโดยบังเอิญเหรอพี่แอน
สวัสดีครับผมขอวิ่งด้วยได้ไหมนี่เข้ามาหล่อๆอย่างนี้เลยอะ
ฮะ
แล้วเราดูสวยมากผู้ชายอยู่ซ้ายขวาอีนี่ก็เป็นแบบชะนีตัวเล็กๆอยู่ตรงกลาง
ลายล้อมนะ
แต่ละคนก็ character ไม่เหมือนกันส่วนยาย่ามาก็จะ chill ถ่ายรูปคิมเบอร์รี่ก็นินทาคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยยาย่าหัวเราะคิกคักพูดภาษาอังกฤษอะไรไปมาบางคนเขาเห็นอะไรเฮ้ยสวยสวยเขาก็จะมาแบบยูยูกับคิมอะไรเงี้ยเขาจะแบบเขายืนรอคิม heart rate ตกแล้วลูกไปเหอะอะไรเงี้ยเราต้องคอยบอกอย่างเงี้ย
แต่ดูคิมเป็นทางหนูมากนะวิ่งไปแล้วเมาชาวบ้านเขาไปอ่ะ
เออ ใช่เวลาเขานินทากันถ้าเขาไม่อยากให้แอนรู้เขาก็ซัดภาษาอังกฤษแบบลึกๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จับได้บ้างนิดๆหน่อยๆทำเป็นไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยก็เลยรู้เรื่องชาวบ้านกับเด็กๆรู้ทุกอย่างเออ
อ่า แต่จริงรู้ทุกอย่างนะ แต่ล่าสุดว่ายน้ำนะคะ
ว่ายน้ำ
ชุดว่ายน้ำนะคะ
แอนจะห้าสิบแล้วให้แอนทำในสิ่งที่แอนอยากทำบ้างเถอะ
ไม่สวยพี่แอนทุกคนบอกว่าวิดวิวแต่น่าจะดีพี่แอนต้องหงายนะ
รอรอพี่ เออจริงๆถ้าพี่หงายมาพี่พูดเลยแล้วทุกคนต้องเลือดกำเดาไหลโอ้โหแม่งไม่ใช่พูดเล่น
มันจะไม่ปลิ้นมาใช่ไหมคะพี่แอน
เติ้ลจับนี่เติ้ลอยู่ฝั่งนี้อ่ะเบี่ยงมาทาง้ซ้ายแล้วก็ยกตัวขึ้นแล้วก็เบี่ยงมาทางขวาแอนไม่รู้ภาษาในการเรียกว่าท่าอะไรนะแต่แอนก็ทำของแอนอย่างเงี้ยค่ะ
เอ ย ฉีกทุเรียนหนูว่าฉีกทุเรียน
เออฉีกทุเรียนค่ะ นะ
สามท่าแล้วสุดท้ายแล้วค่ะ
ถ้าสุดท้ายอันนี้ต้องทำโอปอก็ทำได้ได้
โอบแล้ววันนี้พี่แอนบอกทำได้ กูเกลียดการ
มา
เกลียดแม่แม่ติดขนตามาขนาดนี้แม่ใส่แว่นน้ำไว้ สบาย
ยังไม่ทันวิ่งเลยแม่
พี่แอนตอนนี้มีเรื่องหนึ่งที่หนูว่าคนทั้งประเทศน่าจะสงสัยเหมือนหนู
ว่า
ว่าทำไมพี่แอนทำงานเหมือนเป็นหนี้อะไรขนาดนั้นนะ
เออมีแต่คนแซวอ่ะ
อ่ะตอนนี้นะละครที่ถ่ายอยู่ก็คือซุปตาใช่ไหมคะกับสองห้าศูนย์กับพี่เคนอันนี้ปิดยังคะ
สองห้าห้าศูนย์ ค่ะ อันนี้รับเล่นกำลังจะปิดแล้วค่ะอีกสองสามอาทิตย์
แล้วก็มีหนังบัวบัวผันบัวผันฟันยับ
เอ่อบัวผันฟันยับซึ่งจบไปแล้ว
เอาปิดแล้ว
ปิดแล้วค่ะ
นะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ตอนนี้โอ้โหทุกคนจับตามองหลังจากปล่อยตัวโปสเตอร์มาเกมรักทรยศ
ค่ะ ใช่
อ่าอันนี้เราที่รู้กันคือจะรีเมคมาจาก
ใช่ค่ะ จะรีเมคมาจากด็อกเตอร์ฟอสเตอร์
ค่ะ ดอกเตอร์ฟอสเตอร์
ค่ะซึ่งเกาหลีไปทำ The World of Marriage อะไรสักอย่างใช่ไหม
ใช่ The World of Marriage
เออ คนที่เขาผลิตอ่ะเขาพูดเลยว่าเขาอ่ะไปดูรายการเรากับเติ้ลแล้วเขาเลยได้แรงบันดาลใจเขาก็เลยไปขายช่องสาม
ค่ะ เฮ้ ย เฮ้
เห็นไหมล่ะเพราะเพราะคุณเลยนะจะบอกว่าเขาต้องมาขอบคุณคุณนะ
ย ไม่เพราะว่าตอนนั้นจำได้ถ้าใครได้ดูเทปนั้นนะคะพี่แอนบอกเลยว่ายังไงก็ต้องเล่นอันนี้
เออ ใช่แล้วเออ
ใช่ไหมต้องรอนะเพราะว่าขนาดโปสเตอร์ยังเห็นว่าสายตาที่หมอเจนแบบส่งมาแบบว่ารู้สึกว่าแบบโดน
จริงเหรอ
โดนสามีทรยศอ่ะหนูเห็นนะหนูรับรู้นะ
จริงเหรอเหรอเหรออุ้ยได้แล้วอ่ะพี่ก็ว่าจริงๆรูปนั้นนะเป็นรูปที่เบาสุดแล้วนะ <laughs> ไม่จริงๆมีท่าที่มันแบบมาก
จิกหัว
โหไม่ไม่ช่วยเหมือนมันดูแบบผัวเมีย
เกมรักกว่านี้
ใช่เกมรักกว่านี้แต่ว่ามันออกไม่ได้ค่ะ
อันนี้คืองานแสดงที่ทุกคนก็รอติดตามยังไม่พออย่างที่ทราบกันนะคะว่าพี่แอนเป็นผู้จัดละครนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้อีกสามเรื่องแบดโรมิโอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่
ถูกต้องค่ะมันเป็นเรื่องแบบ romance อะแบบโรแมนติกอะไรอย่างเงี้ยผสมดราม่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความแบบไม่ได้โชงชางอะไรขนาดนั้นอะนึกออกปะเออก็เป็นดู
ค่ะ ค่ะ แต่หนูเห็น love scene
แล้วสบายๆนิดหน่อย <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยอะไรอย่าง
หนูเห็น love scene ก็ นิดหน่อยหรอ
เงี้ย
love scene ก็น่าน่าสนใจมากเลยนะคะอันต่อไปอันนี้เพิ่งเปิดอันนี้
ค่ะ อันนี้เพิ่งเปิด
เปิดก่อนแค้นก่อน
อ่าแค้นแค้นเพิ่งเปิดไปเป็นพี่แต้วเป็นพี่นายแล้วก็พี่แอฟทักษะออน
อืม ค่ะ ยังไม่หมดค่ะสองเรื่องแล้วยังไม่หนักหนาพอสำหรับผู้จัดคนนี้นะคะโลกหมุนรอบเธอค่ะ
เออ
We and Us ใช่ไหมคะชื่อภาษาอังกฤษอ่าทั้งหมดทั้งมวลนี้พี่แอนยังไม่ตอบคำถามหนูเลยว่า
ใช่ค่ะ ว่า
ทำงานเนี่ยเหมือนติดหนี้เป็นแบบเป็นหนี้เป็นสินใช้หนี้หรือยังไงคะ
เออ ไม่ได้เป็นหนี้นะ แต่ว่าตอนหมดไปเยอะทีม
อ๋อเข้าใจเข้าใจว่า
อยู่สามปีอ่ะ
มันต้องมันพอสเยอะมันมีเวลาหยุด
ใช่มันเยอะแล้วแบบไปเชียงใหม่ต้องไปสร้างบ้านดินเพื่อเพื่อที่จะให้พระเอกนางเอกไปอยู่ที่นั่นสร้างเสร็จแล้วปลูกนาด้วยนะจ้างมงแบบว่าหว่านข้าวเลยค่ะเอาให้รวง
ค่ะ ให้ ให้มันขึ้นจริงๆ
ให้มันขึ้นนางก็ปลูกรดน้ำให้ทุกวันแล้วท้ายสุดคือเชียงใหม่ปิดบอกว่าไปไม่ได้อ้าว
อ๋อเพราะว่าช่วงนั้นมันห้าม
มันห้ามแล้วเราสร้างทุกอย่างไว้หมดแล้วแอนก็ต้องเริ่มใหม่ไงมันก็เลยกลายเป็นไม่เหลือ
สร้างไว้หมดแล้ว อืมที่ปลูกไว้พี่แอนคิดจะทำเป็นรีสอร์ทเลยไหมเหมือนแบบ
อ๋อแอนก็คือด้วยความที่น่ารักมากเลยชาวมงคนนี้เขาเป็นชาวมงจริงๆสร้างโฮมสเตย์ตัวเองเป็นแบบ
ค่ะ ค่ะ
cottage เล็กๆเต็มไปหมดเสร็จแอนก็เลยไปสร้างบ้านดินแอนก็บอกว่าพี่เอาไปเลยนะพี่แค่ลงแรงให้แอนรดน้ำให้แอนหน่อยแค่นั้นแอนไม่คิดอะไรคือไอ้บ้านนี้สร้างให้พี่แล้วก็ไปเขียนกระท่อมชื่อว่าคือเธอไว้นะ
หุย
เวลาใครมาเช่าก็แล้วพี่ไปตั้งชื่อกระท่อมพี่ทุกอันเลย
ก็คือทุกอย่างที่พี่แอนให้ก็ให้เขาหมดเลย
ไปเพิ่ม ให้เขายกให้หมดเลยค่ะก็คือบ้านหลังนั้นก็เลยกลายเป็นสมบัติของชาวมงคนนั้นเราก็เลยกลายเป็นเพื่อนกันไปเลยขับรถไปเองไม่ได้ต้อง
เฮ้ย
four wheel ของเขาเท่านั้นแล้วต้องให้ผู้ชายคนนี้เป็นคนขับเท่านั้นด้วย
อ่า ต้องให้
ใช่ค่ะคนอื่นขับไม่ได้
ต้องจะตกเหวตายใช่ไหมคะ
ตายค่ะไม่ได้ไม่ได้จริงๆตอนมาริโอยาย่าไปนางก็นั่งกันนางก็ นางก็นั่งตีห้าแล้ว ผมทำอะไรที่นี่
Simulator simulator
ย่าก็นั่งแบบขาหนีบไฟลุกอยู่ ว้าฉันโดนมดกัดจริงๆด้วย เห็นไหมอีตัวนั้นน่ะฉันบอกคุณแล้ว
อ่าเราย้ายที่นั่งหนีนางมดตะนอยตัวร้ายนะคะ ที่มันกัดขาหนีพี่แอนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มาเข้าช่วงเติ้ลรู้โลกรู้นะคะ กับท่าที่เพิ่งคิดได้เมื่อตอนเปิดรายการนะ
เก้าศูนย์มากเลยถ้า รู้เลย
ก็จะเป็นช่วงที่เราเอาเรื่องราวที่เติ้ลเนี่ยนะคะไปรู้มาจากคนรอบตัวของแขกรับเชิญมาถามไถ่นะคะว่าเออมันจริงไม่จริงอย่างไรนะคะ
อืม อืม
ไม่เชิงมาแฉนะคะแค่มาพูดคุยกินอากาศบันเทิงนะคะเป็นเหล่าเพื่อนตัวอของพี่แอนพอจะนึกออกไหม
ค่ะ ค่ะซึ่ง แม่งมีเพื่อนตัวอเยอะมากเลยอ่ะ
<laughs>
พันธมิตรจะเป็นตัวอหมด
พันธมิตรนะคะหรือศัตรูเดี๋ยวเรามาว่ากันนะคะ
อืม ศัตรูก็ตัวตออะไรอย่างเงี้ย
อุ๊ย
อุ้ย
อุ๊ย
เฮ้ยอุ้ย
<laughs> นึกชื่อคนอื่นไม่ออกเลยเว้ย อ่ะทั้งสี่ท่านนะคะมีทั้งคุณอ้นสี่นะคะ
เออใช่ อ้น
พี่เอกกี้ พี่อ้อมสุนิสาและคุณอาร์ตพลังธรรมนะคะเอาเป็นว่าถ้าเด็กที่เกิดปี
อ้อม
สองพัน ก็คือตาเหลือกแล้วที่ดูรายการนี้นะคะ
ใครก่อน
แต่นี่คือคนที่เรารับรู้ว่าเป็นแบบเหล่าเพื่อนสนิทของพี่แอนนะคะ พี่แอนอยากให้หนูเอาเรื่องที่คนไหนเล่าให้หนูฟังมาถามพี่แอนก่อน
เอาพี่อ้นเลยก็ได้
เออพี่อ้นนะคะ
เอาพี่อ้นมาก่อนเลย
พี่อ้นศรีพันธ์เนี่ยเขาเมาให้เติ้ลรู้มาว่า คือแอนเนี่ยเขาจะเป็น feel สาวโบราณ เป็นยาย ชอบกินพวกขนมตุบตับขนมคอเป็ด หรือว่าขนมที่มันมีกะทิเยอะๆอย่างเงี้ยนะหลาน คือเชียร์ชอบมากเวลาไปเดินด้วยกันเนี่ยชีก็จะซื้อขนมพวกนี้มากิน แต่ว่ากินเนี่ยกินทีละน้อยๆนะจ๊ะอย่างละคำแล้วก็ให้คนอื่นเขากินแทนที่เหลือเนี่ยเพราะว่าชีกลัวอ้วนจ้ะ
เอาวัยรุ่นเขาไม่กินกันเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย
<laughs> แต่เป็นไทยที่แบบค่อนข้างไทยไทยไทย
เออที่จะหากินยากๆอ่ะขนมหนูอย่างเงี้ยรู้จักไหมขนมหนูอ่ะอย่างเงี้ยต้องรู้จักแต่
ขนมหนูไม่ใช่ขนมหรอขนมหนู
ที่มันเป็นสุที่มันเป็นผงๆหน่อยอ่ะเป็นแป้งแป้งซุยๆหน่อยอ่ะเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยาเบื่อหนูหรืออะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะเป็นขนมหนูแล้วเป็นสีสีอ่ะเป็นสีเหมือนแบบเออสีฟ้าสีเขียวสีชมพูขนมต้มแอนไม่รู้สมัยนี้เรียกว่าอะไรอ่าขนมต้มเออแล้วก็คอเป็ดใช่
อ่ะขนมต้มหนูกินขนมต้มหนูกินอร่อย อ่ะเอามาดูหนูซื้อมาฝากด้วย
อุ้ยชอบมากเลย
คอเป็ดกับตุ๊บตับนะคะแล้วทุกวันนี้พี่แอนหาซื้อกินที่ไหนอะ
ให้อ้นซื้อสีพันซื้อให้ <laughs> นางก็สายกินเหมือนกันกลืนน้ำลายเลย
อ๋อเข้าใจแล้วทำไมนางเมาเรื่องนี้นะคะ
เออให้ให้นางเป็นคนซื้อเพราะนางรู้เจ้าอร่อย
มีเรื่องหนึ่งที่พี่อ้นพูดแล้วก็พ้องตรงกันกับน้องเจมจิบอกชอบสั่งมาเยอะมากแต่ว่าตัวเองอ่ะก็จะกินคำสองคำจุ๊บจิ๊บเหมือนแบบว่านกจิกอ่ะแล้วก็เลิกแล้วก็ชาวบ้านเขากินแล้วก็ให้คนอื่นเขาอ้วนแทน
เออ ใช่ที่เหลือชาวบ้านกินถูกแล้วทุกคนก็จะเสียดายเสียดายเสียดายไงไอ้ก็มองยิ้ม <laughs> แดกเข้าไปแดกเข้าไปอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวมึงไปวิ่งก่อนทรมานกว่านี้อีก ตายคากองขี้อย่างเงี้ย
ไม่ร้ายขนาดนี้เนี่ย
เอาเอกกี้เอาเอกกี้
จริงๆพี่เหมือนกันหมดแหละดูว่าพี่เอกกี้นะคะ
อ่ะ
คือเติ้ลเนี่ยไปรู้จักพี่เอกกี้มาว่า คุณแอนเขาจะเป็นคนที่ซีเรียสกับความสูงของขาในรูปมาก ถ้ารูปไหนที่ขาไม่ยาวเนี่ยคือห้ามลงต้องเป็นรูปที่ขายาวเท่านั้นค่ะ แต่ตัวจริงเนี่ยเตี้ยนะจ๊ะ
ใครไม่ซีเรียสบ้างเหอะ
จึงจะอัน วิโอ้บ้า
ใครไม่ซีเรียสเรื่องถ่ายแล้วออกเขาก็เลือกมุมโมเข้าเหมยตูเข้าอะไรบิวเออเหมยตูบ้าง
เฮ้ยโอบโอบเหมยตู้หรอนึกว่าออกเป็นรูปเรียวตลอด จ่ายเป็นรายเดือนหรือรายปีอะเหมยตู้อะ
นี่นี่พรีเมียมเลยนะคนเนี้ยเอาจริงๆอ่ะแอนแต่งรูปบ้างแต่น้อยมากนะแอนรู้สึกว่าคนดูละครแอนมาตั้งแต่เด็กเขารู้สัดส่วนแอนหมดแล้วแอนจะไปยืดเป็นแบบนางแบบมันก็ไม่มีใครเชื่อแอนหรอก
ราคาจะร้อยแปดสิบก็มันจะหลอกลวงโลกค่ะ
เราก็เลย ใช่มันก็หลอกลวงไปเพราะฉะนั้นเราก็ใช้การก้าวขาเราไม่โกหกแต่เราใช้เทคนิคของเราอะไรเงี้ยแอนก็เลยเดินเยอะ
อืม พี่แอนโชว์ได้ไหมหนูอยากรู้ว่าแบบเผื่อผู้หญิงที่เขาดูอยู่
อ่ะ สมมุติพี่ยืนถ่ายรูปหนึ่งสองสาม
ค่ะ
อืม
สวยแล้ว
ถ่ายแล้วนะแล้วเดี๋ยวเป็นแบบนี้นะหนูกดรัวๆเลยนะเวลาพี่ก้าวขาเป็นปาปารัสซี่เลยหนึ่งสองสามใช่ไหมคะแล้วก็หัวเราะใครไม่รู้คุยด้วยแต่หัวเราะไอ้ก่อน
ค่ะ
<laughs> อ่ะดูดูรูป <laughs> มีแต่รูปผู้ชายเต็มมือถือเลยเรานี่มันบ้ากามบ้ากามบ้ากามเหมือนกันนะเรา
อ่องอ่องอ่อง แล้วแล้วแล้ว แล้วก็
ไม่ไหวนะเด็กเห็นป่ะ
อันนี้ก็คือธรรมดาปกติ
เนี่ยยืนอย่างเงี้ยทรงก็จะเป็นอย่างนี้สั้นๆตันๆนะคะ
ค่ะ ตาม
อ่าแต่ถ้าเราขยับขาเดี๋ยวให้ดูเนี่ยมันเดี๋ยวตอนมันไม่ได้ได้ทุกจังหวะหรอกมันจะมีบางจังหวะที่ได้เห็นป่ะเออมันจะมี
ตาม อ๋อมันมีมันมี มันมี curve
curve มันจะมีพลังงานขึ้น
แต่เกลียดการการแบบหัวเราะใดๆที่เป็นธรรมชาติของตัวเองมากกับพี่แอน
ธรรมชาติไหมดูเห็นไหมยิ้มไม่มีเหตุผลแล้วที่จังหวะขาเขอยาวเห็นป่ะ
ใช่
เนี่ยการเคลื่อนไหวมันช่วยได้โดยไม่ต้องพึ่งเหมยตูก็ได้
โอ้ยปรบมือ
โอ้
ปกติคนถ่ายรูปให้พี่แอนอะอย่างที่เราทราบก็คือคุณเอหนึ่ง
อ่ะคุณเอก
อีกคนหนึ่งก็คือพี่โอราเชลใช่ไหมครับ
เอาพี่โอราเชลใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นมือแบบว่าทั้งภาพนิ่งภาพวิดีโอภาพเคลื่อนไหว
โอ้คนนี้มือค่ะ ใช่ราเชลเป็นผู้หญิงที่เขามีการปรับโปรแกรมกล้องอะไรของเขาก็ไม่รู้ซึ่งไม่เหมือนคนอื่นอ่ะกล้องเขาจะสวยกว่าคนอื่นจะมีความปลอมๆนิดนึงอ่ะฟิลเตอร์จะจัดหน่อย
อ่า แต่พี่โอบอกว่าพี่แอนจะมีมุมประจำก็คือจะบิดเอวเล็กน้อย
ค่ะ เออเวลายืนนะนะเวลายืนเห็นป่ะบางคนบอกว่าอุ้ยแอนหุ่นดีไม่ได้หุ่นดีตรงๆก็เป็นตรงๆธรรมดาแต่ถ้าเรายืนเห็นป่ะหันข้างแล้วบิดกลับมา
อ่ะ อ่า
เห็นป่ะมันก็จะดูเหมือนเราอ่ะ
มันจะมี curve
มันจะมันแล้วแต่ทรงคนมันแล้วแต่ว่าเราต้องหาว่าเออเราล่างยังไง
หนูต้องยังไงอ่ะพี่แอนให้อย่างเงี้ย
อันนี้มันยากเหมือนกันนะ <laughs> ปรับยากจัง <laughs> คือมันก็ต้องมีการบิด อะไรอย่างนี้นิดนึงหรือแบบเวลามันไม่ใช่ เออทุกอย่างมันต้องไปหาองศาตัวเองในกระจกแอนว่าเชื่อโอปอเขาก็มีมุมของเขาใช่ป่ะเขาก็จะเป็นมุมแบบ
อ่า อันไหนโอมไหนนะ อันไหนโอมลองโพสกับบันไดสิ
เออเนี่ย เนี่ย ใช่เห็นป่ะผิด
อันนี้ทรงเหมือนมาอาบน้ำตรงแบบริมคลองมากเลย
อาบน้ำด้วยกันไหมเจ้าคะท่านเจ้าสัว
กันนะ
เออแล้วเขาก็มีมีองศาของเขาอันนี้มันแล้วแต่คนไงแอนไม่สามารถไปดูร่างของคนอื่นแล้วเข้าใจได้อย่างย่าเขาก็จะมีมุมว่าหนูขาใหญ่ใหญ่ตรงไหนวะเราไม่เห็นรู้สึกเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ โห ย่าขาใหญ่อ่ะ
ใช่แล้วบอกตรงไหน
ต่อไปค่ะอีกสองท่านนะคะ
เอาอ้อมก่อนละกัน
อ่ะพี่อ้อมนะคะ
พี่อ้อมเนี่ยเขาเล่าให้ท่านฟังว่า คือแอนทองประสมเนี่ยเป็นคนที่ปากดี คือมีใจเป็นห่วงเพื่อนนะ แต่ว่าก็จะชอบพูดกับเพื่อนว่าแบบตายยังอ่ะมึงอ่ะอะไรอย่างเงี้ยเวลาโทรหาเป็น feel แบบหวานไม่เป็น ใครที่สนิทกับนางก็จะรู้ดีว่านางเป็นแบบนี้กับเพื่อนทุกคน
ดูดูขอถ่ายทอดคำที่พี่อ้อมพูดกับหนูเลยแล้วกันนะ
ว่า
บอกว่าก็ด้วยความที่เขาไปสนิทกับพี่แอนมากเขาบอกว่าพี่แอนเนี่ยเป็นคนกวนค่ะ
เออ เออแอนเป็นผู้หญิงอย่างนั้นนะเติ้ลแอนยอมรับทำไมหรอ
ใจดีรักเพื่อนแต่ว่าเป็นคนแสดงออกแบบร้ายๆถ้าเป็นหนูนะถ้าหนูชวนแบบอ่ะป้าอบกินข้าวกันพรุ่งนี้ว่างไหมใดๆก็ตามนี้นี่เป็นเพื่อนที่สนิทกันแต่พี่แอนเนี่ยพูดกับพี่อ้อมยังไงคะ
อืม เออ อ่าฮะ ตายยังแดกไงยังอะไรอย่างเงี้ยคือก็แบบว่าไอ้แดกข้าวยังเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมดขึ้นตายังอะไรเงี้ยคือแบบตายนานแล้ว อยู่บ้าน
เกลียดเกลียดมดขึ้นตา มดขึ้นตาหมาแท้หัว
เอออะไรอย่างเงี้ยตายนานแล้วอยู่คนเดียวเราไม่รู้ไงอย่างเงี้ยต้องคอยทักแอนโคตรเข้าใจผู้ใหญ่เห็นป่ะคนแก่เวลาที่เขาทักมาตอนเช้าๆว่าสวัสดีวันจันทร์
ค่ะ อ่า
เพื่ออะไรรู้ไหมเวลาพ่อแม่เราทำสิ่งนั้นน่ะจงโปรดรับ react จากเขาหรือสอนให้เขาทำเพราะว่าเขากำลังจะบอกว่าเขายังหายใจอยู่อันนี้เรื่องจริงคือนึกออกไหมคะเช้าสวัสดีวันจันทร์เราจะรู้ว่าแล้ววันนี้สวัสดีวันจันทร์มันไม่มาแสดงว่าเขาหายไปไหนเราต้องเอ๊ะแล้วอะเข้าใจป่ะแม่เราไปไหนยกหูอ้าวแม่เรานอนตัวเย็นแล้วสมมุติหรืออะไรเงี้ยบางทีมันไม่ได้ไง
ค่ะ อ๋ออ๋อโอเคโอเค อ่า ไม่ไม่อาจจะแค่แอร์พี่แอนอาจจะแค่แอร์ว่าเออเปิดแบบว่าอุณหภูมิต่ำ
นี่นี่ยกตัว แต่เพื่อนจะรู้ intention แล้วว่ามันห่วงดูสิมันเป็นคนโทรเข้ามา
คือที่มันอยู่ภายใต้ message นั้นนะที่ดูรุนแรงรุนแรงกระแทกใจหน่อยอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่
จริงๆมันคือเต็มไปด้วยความรักและความห่วงใย
เต็มใช่แล้วถ้าคนที่เราไม่ได้อินด้วยเราจะไปถามเขาทำไมถูกป่ะก็ถามเป็นมารยาทกินข้าวยังอย่างเงี้ยได้ยินบ่อยไหมแล้วเวลาใครถามว่ากินข้าวยังในมารยาทเขาไม่รักเธอ
เออเนี่ยมารยาท เฟกใช่ไหมต้องแบบแดกข้าวยังเนี่ย
ใช่ แดกข้าว
อย่างแดกข้าวยัง
แดกข้าวแล้วใช่ไหมเนี่ย มันก็เป็นการแสดงความรักในรูปแบบของ
ค่ะ
relationship ของพวกเรา
พี่แอนเจอกับนางเอกใดๆทั้งแบบคิมเอยทั้งยายาเอยพี่แอนแบบชอบไปแบบจิกหัวทำร้ายร่างกายเขาอย่างนี้เกี่ยวด้วยปะคะ
มันมันเคี้ยวอ่ะอย่างย่าเอ็นจะไม่เล่นเห็นป่ะ
อ่าอ่าอ่า
ย่าเขาจะมีความแบบเป็นน้องสาวที่แบบทันหน้าทนุถนอมต้องแบบเวลาเล่นกับเขาต้องทำเป็นหยิก
น้องน้อยต้องทนุถนอ ม อ่ะเล็กๆน้อย
สวยสวยสวยนะสวยนะอะไรเงี้ยเราจะเล่นแค่นี้แต่ถ้าคิมมันต้องขยำ
ๆเมื่อกี้รู้สึกจริงอ่ะสวยนักนะสวยนักนะไม่รู้สึกสวยนักนะ
รู้สึกเจ็บไหม สวย สวยนักเหรอสวยนักเหรอ
อันนี้อันนี้คือคิม
เออดึงเปียดึงเปียเอออันนี้คิมสวยนักเหรอสวยนักเหรอก็จะ <laughs> นางก็ชอบ คือเด็กทุกคนชอบหมดชอบให้ทำรุนแรงใส่แต่ถ้าพอแอน sweet ใส่เขาจะรู้สึกแบบ
อะไร
อะไรอ่ะอะไรมาอะไรอ่ะอย่างเงี้ยโดยเฉพาะเคนธีรเดชก็จะรู้เลยเคนธีรเดชก็ถ้าเมื่อไหร่แอนพูดหวานใส่เขาจะรู้แอนปลอมทันที
อ่า อันนี้คือปลอมใส่ เหรอคะ สุดท้ายค่ะพี่อาร์ตพลังธรรมนะคะ
เรื่องจากพี่อาร์ตพลังธรรมที่เติ้ลรู้มาเนี่ยก็คือแซ่บเวอร์ exclusive ที่สุด พี่อาร์ตบอกว่าคุณแอนทองประสมเนี่ยหลายคนอาจจะคิดว่า look เนี่ยเขาดูเป็นเจ้าหญิงแห่งการบันเทิง แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนางเป็นคนชอบเล่นสกปรก มีแบบเล่นถุยน้ำลงถุยน้ำลาย หรือว่าทำน้ำลายไหลยืดใส่เพื่อนๆค่ะ
ถามจริง นางเป็นคนเล่นสกอ๋อเล่นสกปรกเว้ยไม่ใช่สกปรก
ไม่ได้นะ
อันนี้มันตอนวัยเยาว์ไหมอาร์ต
ใช่นี่ตอนวัยเยาว์นะนี่ก็ใช่ไหม
อ๋อ อันนี้อธิบายได้
อ่าพี่แอนอธิบายหน่อยพี่แอนบอกว่าพี่แอนชอบเล่นน้ำลาย
เออตอนเด็กๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ
คือแอนมาจากเป็นเด็กชานเมืองแล้วบางทีเราจัดการใครไม่ได้เราไม่มีอาวุธอ่ะ
ค่ะ เกลียดมากเกลียดเหตุผลมากเราไม่มีอาวุธ
เช่นเราเถียงไม่ทันหรือผลักเขาแล้วเขาไม่ล้มเพราะตัวมันใหญ่กว่าเราเด็กผู้ชายอะไรเงี้ย
เออค่ะ
เราก็ถุยน้ำลายใส่อย่างเดียวอะไรเงี้ยคุยคุยคุยแล้วมันจะแล้วทุกคนจะแตกฮือไงตอนเด็กแอนเป็นอย่างนั้นเพราะว่าแอนเป็นวิธีการเอาตัวรอดของแอน
นึกภาพออกเลยอ่ะแบบละครสมัยก่อนน่ะ
เข้าใจป่ะ เออ
ที่ว่าเถียงไม่ทันแล้วแบบ
เถียงเรื่องอุ้ยแล้วมันก็จะไม่เล่นกับมึงกูไม่เล่นกับมึงแน่อะไรเงี้ยไปเลยแล้วก็ไปล้างตัวแล้วเราก็วิ่งหนีไงเขาจะมาเขาจะมีจังหวะต้องจัดการตัวเองก่อนเวลาเขาโดนเขาไม่ได้โดนปุ๊บเขาจะเข้ามาทุบเราเลยอ่ะ
อ่า เข้าใจเพราะว่ามันจะต้องมีอาการขยะแขยงก่อน
จากสถิติอ่ะ ถ้าอยาก ก่อนแล้วเพื่อนจะเป็นแนวแบบว่าสมมติถ้าสมมติอ่าสมมติแอนเห็นผู้ชายคนหนึ่งเดินมาก็เป็นมุกตลกที่พี่เท่งอะไรก็เล่นน่ะนึกออกว่าที่กินน้ำแล้วเราก็ทำแบบว่าเหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรง
น้ำลาย สมมติซันนี่เดินมาแล้ว
สมมติซันนี่มาแอนก็ทำท่าดื่มน้ำใช่ป่ะ
อ่าเดี๋ยวกินแล้วก็อยู่ซันนี่เดินมา
อันนี้ออกเยอะไป ปกติจะค่อยๆเลี้ยงแต่เพื่อนชอบนะเพื่อนชอบให้เล่นคือมันเป็นวิธีเด็กต่อจวเข้าใจป่ะเด็กวัยรุ่นน่ะมันยังไม่เข้าใจหรอกอะไรเงี้ยทุเรศมากเลย
ทั้งหมดทั้งมวล เรื่องที่เติ้ลรู้มาแล้วอยากให้โลกรู้เกี่ยวกับพี่แอนทองประสมค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่โอเค
นี่ยังน้อยไปอีกเหรอคะ แล้วมันมีเรื่องหนึ่งที่หนูแบบอุ้ยแต่แล้วต้องถามพี่แอนว่าจริงไม่จริงหรือว่าพี่แอนพูดเล่นๆจะแสดงอีกสองปีแล้วจะพอแล้ว
ว่า อ๋อเออตอนต่อถามเนี่ยก็ไม่รู้ว่ากล้องจับอยู่นะตอบซะจริงใช่
อ้าวแล้วแล้วนั่นคือจริงหรือยังไงคะหรือแค่แบบ
ไม่คือไม่ไม่ก็ในตอนนั้นเออพอเขาถามพี่แอนเลยแอนก็เออพี่ก็คงเล่นเต็มที่เป็นนางเอกได้อีกสองปีปะวะอะไรเงี้ยคือเราเหมือนเราตอบไปแบบเด็กเขาถามมาเราก็นี่นี่พี่ก็สี่สิบห้าสี่สิบจะสี่สิบหกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่จะยื้อไหวเหรอวะอะไรเงี้ยนอกเราก็ไม่ได้ขยายความต่ออาจจะสมมติอย่าง
อรรถรส อ่าอ่าอ่าค่ะ ค่ะ
Netflix อย่างเงี้ยเขาก็อาจจะมีแบบ
อ่าบทที่ตามวัยค่ะ
มีบทอะไรที่เหมาะกับวัยอย่างเราอะไรแล้วอันนั้นโอเคนะอีกเรื่องราวหนึ่งแต่ถ้าถามถึงความเป็นละครไทยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันนานๆมันจะเจอบทที่อย่างอย่างที่แอนจะเล่นเอ่อด็อกเตอร์ฟอสเตอร์อย่างเงี้ยหรืออย่างซุปตาสองห้าศูนย์ชื่อมันเป็นเราอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราเล่นได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าหลังจากนั้นอ่ะไม่รู้จะมีโอกาสอีกว่าพี่ก็คงต้องเอ็กไปแล้วปาต่ออะไรเงี้ยนะบอกโอ้ไม่สิครับเราเล่นด้วยกันก่อนสักเรื่องนึงนางก็หยอดใส่ฉันอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะเติ้ลก็รอดูไป
โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า ไม่หรอกไม่ expire พี่พี่แมน expire ยังไงก่อนรุ่นนี้อมตะนะคะอยู่กับเด็ก
เหรอ นะ ตายยาก
วิ่งมาตีห้าตีสี่อย่างนี้
อันนี้คือยาอายุวัฒนะนะ ไม่ข้อดีของการวิ่งกับเด็กอย่างหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องชู้สาวนะคะอันนี้ทุกคนน่ะมันจะมีความเจ๋งของมันในแต่ละช่วงวัยอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องรู้จักอยู่กับคนให้หลากหลายวัยมันก็จะเป็นประโยชน์กับเราอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ค่ะ ค่ะ นี่เองหนูทำตามพี่แอนหนูมีผัวเด็กนะคะ
เออประมาณนั้น เอ้ยจริงเหรอ
ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้เลย <laughs> มีผัว
อ้าวเอามีผัวแล้วเหรอพี่นึกว่าบริสุทธิ์อยู่
สี่สิบแล้วพี่แอน
เอาเหรอคะพี่นึกว่าบริสุทธิ์อยู่
ถ้าบริสุทธิ์ก็เป็นมักกะลีไปแบบว่า
อ๋อเหรอเหรอ
นางแบบ <laughs> โรยตัว
อ๋อ โอเคเข้าใจแล้ว
อ่ะ และวันนี้นะคะแขกรับเชิญ อี พี แรกของเติ้ลรู้โลกรู้พี่แอนทองประสมค่ะ
ขอบคุณ เพื่อนเรียกเพื่อนเรียกทักเพื่อนหน่อย
อ่ะ อ่ะพี่แอนคะ
เข้ามาทุกเช้า
อ่า หนูเข้าใจแล้วค่ะ <laughs> อันนั้นเพื่อนดิฉันนะคะ
เดี๋ยวนางก็ขึ้นมาหาเราไม่ห่วงรอสักแป๊บหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวหนูลงไปหานางเอง
รอเลยไม่เห็นจะได้วิ่งอะไรมาหลอกยายมาปะโถเอ้ย
เดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปวิ่งอันนี้เราถ่ายก่อนพี่แอน
อ๋อโอเค แม่งใส่รองเท้ามาเสียเวลามากเลยอุตส่าห์แต่งตัว
พี่แอน มาเราอยู่วงการบันเทิงอะเนาะพี่แอน
เออโอเค
อ่ะ
อย่างเงี้ยกล้องมันต้องโลนินวิ่งตลอดเวลาแล้วทั้งรายการแล้วมาตีมวิ่งเนี่ย
ถ่ายแล้วครับพี่เต๋อ อ่านี่คือเรื่องจริงนะคะที่เห็นในที่ถ่ายมาทั้งในรายการคือเรื่องลวงทั้งหมดค่ะ
ฟังภาพ ขอรับครับ
จะมาวิ่งอะไรให้เหนื่อยเหรอสัมภาษณ์ก็เหนื่อยอยู่แล้ว